ภายในนะครับก็จะมีการปรับโฉม ดูใหม่ขึ้นทันสมัยขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็รวมถึงนะครับการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ครับ
มาดูด้านหลังนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เราก็จะเป็นเครื่องยนต์ของ KUBOTA นะครับ
ครับผม
จะใช้ยี่ห้อเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์
ครับ
ที่มีการพัฒนาจากนะครับ indirect เป็น direct injection นะครับ 27.5 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ของ
ครับ
KUBOTA เองนะครับ
ครับ
อันนี้ส่วนของกรองอากาศครับก็เป็นกรองอากาศ2ชั้นเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
การจัดวางตำแหน่งต่างๆนะครับทำให้ดูได้ง่ายแล้วก็ตรวจเช็คได้ง่ายซ่อมบำรุงรักษาได้ง่ายนะครับ
ครับ
มีทั้งกรองดักน้ำเอ่ยนะครับกรองไพลอตก็อยู่ด้านนู้น ครับ รวมถึงนะครับคอมแอร์ก็สามารถปรับตั้งได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับ อยู่ด้านนี้เนาะ
ครับ
ครับต่อมาครับด้านข้างนะครับ อันนี้จะสังเกตได้ว่านะครับ มีการนะครับทำรูระบายความร้อนนะครับ
ครับ
ให้อากาศนะครับผ่านเข้าได้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับทำให้เครื่องยนต์เย็นลง
อืม
ด้านข้างนะครับ เป็นชุดวาล์ว control นะครับ
อืม
ที่มีการวางตำแหน่งนะครับ สามารถให้เรานะครับมองเห็นจุดรั่วซึมนะครับ ต่างๆได้ง่ายขึ้น หรือว่ามีการซ่อมแซมนะครับ ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดถังไฮดรอลิกนะครับ ในส่วนของนะครับระดับน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยมันสามารถมองเห็นนะครับ ได้ง่ายเป็นแบบหลอด
อืม
นะครับหลอดใสเลยนะครับ
ครับ
ถังขาวๆนี่ก็จะเป็นหม้อพักน้ำนะครับของระบายความร้อน
ครับ ครับ
ในส่วนของคอยล์ร้อนแอร์นะครับ จะอยู่ทางด้านบน
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดวาล์วนะครับ two way one way ก็นี่ใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่เป็นหัวสว่าน
ครับ
ถ้าเป็นหัวแยกหรือบุ้งกีก็ไม่ต้องไปปรับมันนะครับใช้ปกติ
ครับ ครับ
นะครับ ต่อมาครับในส่วนของช่วงล่างนะครับล้อโล่ยังเหมือนเดิมนะครับ4ลูกทำให้การเดินหรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยนุ่มนวลขึ้น
ครับ
แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของแท็กได้ดีขึ้นนะครับ แล้วมาดูความกว้างของตัวรถนะครับ ตรงนี้จากเดิมมันอยู่ที่1.70 เมตรนะครับ เราปรับให้เหลืออยู่ที่1.55 เมตร
ครับ
เพื่อให้การขนส่งได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกยิ่งขึ้น นะครับหรือว่าเครื่องรถบรรทุกการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนย้ายนะครับ
เหล่าเลยเอาเหล่าเลยอะ
ได้สะดวกมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ
มัด 125 ไปอ่ะ
ส่วนชุดแขนขุดนะครับ ก็ยาวเหมือนเดิม
ครับผม
ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร
ก็ดำมาดีกว่าเขาวิ่งดินกันก็บอกเมื่อวานน่ะ มัด125 ไปอ่ะ
โอเคครับ
อันนี้ก็คือโฉมใหม่จากตัวเดิมเลย
ครับ
ตัวปรับปรุงใหม่เลย
ใช่ครับปรับปรุงจากตัว U35
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นตัว U36
สวมด้วยเนี่ย
เพราะ U35 เนี่ยมันเป็นแบบธรรมดา
ครับ
อันนี้เราก็แบบมีทั้งแอร์แล้วก็ธรรมดาให้เลือกใช้ แต่วันนี้ที่เอามาทดลองคือเป็นแบบตู้แอร์นะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ทำงานได้อย่างสะดวกสบายครับ ได้ลองสัมผัสกับความเย็นของแอร์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับที่ห้องโดยสาร
ครับ
เดี๋ยวเชิญพี่เอกขึ้นด้านบน
ครับผม พี่
แต่ก็พักแล้ว
พี่
ครับ
นี่นะครับเป็นการ์ดนะขออนุญาตให้พี่เอกเปิดสักนิดนึง
อ๋อ
ลองดู ให้ทำ ดูในซองด้วยครับมี บางอย่างมอบให้ครับ
อ๋อ
เชิญครับ
ครับผม
นี่ของใครเนี่ย ของ
พี่
ของใครนะ
พี่เอ๋
อะไร โอเคครับ
เรามา ดูกันซิว่า จะเย็นแค่ไหน
สัมผัสได้เลย ระวังนะครับระวัง ถนัดไหม
นึกว่าบ้านอยู่เชียงใหม่อะรออย่างนานนะ
อันนี้ขาดนะครับ กระจกด้านหน้านะครับ สามารถปรับสไลด์ได้นะครับ มันไม่เหมือนรุ่นเค้กเมื่อก่อนที่มันต้องเป็นตอนล็อกเนาะ เราจับแล้วก็เป็นสไลด์ด้านบน
เลย
กระแทกแรงๆครับ เวลาลงแล้ว สไลด์ลงครับแล้วก็กระแทกไปด้านหน้า แรงๆครับ ปล่อย ครับผมนี่ตัวแสดงผลดิจิตอลใหม่นะ
ครับ
สามารถตรวจเช็คได้ง่าย มีทั้งชั่วโมงการทำงานนะครับ ความร้อนระดับน้ำมันเชื้อเพลิง การใช้งานนะครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้าง พูดตามความรู้สึกเลยนะครับ
ก็ โดยรวมก็โอเคนะสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ขุด น้ำหนักการทรงตัว แอร์ แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ โอเคใช้ได้ครับผม สำหรับยูนะพูดตรงๆของยูครับ
ครับ มันเหมาะสำหรับกับทำงานแบบไหนบ้างครับ
พวกนี้ถ้าในมุมมองของผมก็คือมันเกี่ยวกับงานก่อสร้าง พวกนี้สายก่อสร้างจะเหมาะ เพราะโดยลักษณะของตัวรถที่มี ที่ body ที่มัน เหมาะสมนะคือขนาดพอดีกำลังพอดีอ่ะไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มันจะเข้าไปในที่แคบได้ แล้วก็ boom arm ที่มันถูกจัดมาเป็นลักษณะยูที่มันสามารถที่จะเข้าไปในหมุนตัวในที่แคบได้ มันก็จะเหมาะสำหรับงานก่อสร้างสถานที่นำไปปรับพื้นที่ดินข้างบ้านตัวอาคารในประมาณนี้มันก็จะเหมาะสม
ความประทับใจจากที่ได้ทดลองขับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ความประทับใจ เขาเรียกกำลัง crusher เครื่องยนต์ที่มีความพร้อมและเสถียรนะ การ control มันสมบูรณ์อ่ะมันสมบูรณ์ไปได้ดังใจ ไปได้ดังใจ ก็องค์รวม ก็ประทับใจอ่ะใช้ได้นะ แอร์ก็สมบูรณ์เย็นขนาดแดดร้อนเปรี้ยงๆก็ยังโอเคเย็น เย็น ฮะ เย็นดีอยู่ ถือว่าใช้ได้แล้วครับสำหรับรถขุดรุ่นนี้ที่ปรับปรุงมาใหม่ ครับประทับใจ
สัมผัสรถขุด KUBOTA ขนาด 3 ตันรุ่นใหม่เร็วๆนี้